สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับทาวน์เฮาส์ทำเลทองนะคะ พร้อมอยู่ค่ะหิ้วกระเป๋าเข้าพักได้เลยนะคะ เข้าซอยโคกช้างฝั่งตรงข้ามกับโลตัส สามร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ เป็นหลังริมด้วยนะคะ หลังริมเลยค่ะทุกท่าน จะเปิดเป็นกิจการคลินิกค้าขายขายของหน้าบ้านนะคะ หรือว่าจะเป็นร้านค้านะคะต่างๆค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นเสริมสวยหรือว่าจะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็ได้ค่ะ เป็นแหล่งชุมชนเลยนะคะ มีผู้คนอาศัยอยู่มากมายค่ะ ปรับลดราคาค่ะ เหลือเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ทาวน์เฮาส์ สองชั้น หลังริมทำเลทอง อยู่ใจกลางโซนค้าขายเลยค่ะ อยู่ในย่านธุรกิจเลยทีเดียวนะคะ เจ้าของต้องการขายเพราะว่าเนื่องจากย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่มีเวลากลับมาดูแลแล้วนะคะ เนื้อที่ขนาด ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ ชั้นบนมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ชั้นล่างค้าขายได้ แบ่งกั้นเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ชั้นล่างนะคะ ห้อง หนึ่ง ส่วนหน้าบ้าน ห้อง สอง ส่วนเป็นห้องรับแขกห้องโถง ห้องที่สามเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ด้านล่างนะคะ และมีพื้นที่เป็นที่ซักล้าง ข้างบ้านติดซอย สิบเอ็ด พร้อมสวนเล็กๆข้างบ้าน ปลูกพืชผักสวนครัวและไม้ตกแต่งได้นะคะ มาพร้อมของแถมค่ะ แถมแอร์ สาม ตัว ถังกรองน้ำ เฟอร์นิเจอร์ให้ตามรูปเลยนะคะ ภายในบ้านดูสะอาดค่ะ แม้จะเป็นมือสองก็ตามนะคะ สภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ฟรีค่าโอนด้วยค่ะ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้โรงแรมเรือปาร์ค อยู่ใกล้โลตัสใหญ่โคกช้าง อยู่ใกล้ร้านขายยา ร้านซักรีดต่างๆ เลสซิ่งต่างๆนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์มือสองนะคะ อยู่หลังริมค่ะ สนใจนัดเข้าชมนะคะ นัดหมายล่วงหน้า หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปค่ะ สำหรับการนัดชมการสอบถามข้อมูลนะคะ ซึ่งเป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายนะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ